ภาษาไทยเราภูมิใจในเอกลักษณ์ เขียนคัดอักขระวิธีที่สืบมา สาน เรียงรอยกรองคลองรอยแก้วแพรวกลอนการ
ชาสัมมนาภาษาไทย ซึ่งเป็นรหัสวิชาหนึ่งซึ่งให้เด็กได้ มีกระบวนการในการจัดสัมมนาโดยเริ่มตั้งแต่ การประชุม การคัดสรร การสำรวจ แล้วก็ ลงสู่การปฏิบัติจริงโดยอาจารย์ผู้สอนนะเป็นเพียง ผู้ให้กรอบ ในรายวิชาเท่านั้น
พัฒนาการสอนภาษาไทย โดยใช้ทักษะทั้ง สี่ สู่การสร้างสรรค์สื่อการเรียนรู้
อุตรดิตถ์ กระผม นายกอบชัยจันทร์ศรีงาม ในนามคณะกรรมการจัดโครงการสัมมนา การพัฒนาการสอนภาษาไทย โดยใช้ทักษะทั้งสี่ สู่การสร้างสรรค์สื่อการเรียนรู้
สังเกตการสอนทดลองสอนในชั้นเรียนนะครับ จะต้องใช้ทักษะในการสื่อสารหลาย ๆ ทักษะร่วมกัน ผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกคนนะครับ จะได้เก็บเกี่ยวความรู้และประสบการณ์ต่างๆ
เทียนจุดเวียนพระพุทธา ตัวข้า บุษบาขออธิษฐาน เทียนที่เวียนนมัสการบันดาลให้ หทัยสมปรารถนา ดลจิตอีเหนา ให้เขามารักข้า ขอองค์พระปฏิมาเมตตาช่วยคิดอุ้มชู ขอเทียนที่เวียนวน ดลหรือไทยสิงสู่ให้องค์ระเด่นเอ็นดูอย่าได้รู้คลายคลอน
วันนี้เราจะมาเล่นเกมแกะดำ
เวลาที่เธอยิ้มมันช่างสดใส โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพู เพียงแค่เธอยิ้มมา ใจมันสั่นยังไงไม่รู้ ทุกอย่างกลายเป็นสีชมพู ทันใด เธอโอ้เธอ เธอทำให้ใจฉันไหว
ครับสำหรับโครงการนี้นะครับก็จัดขึ้นเพื่อเป็นการพัฒนาและส่งเสริมศักยภาพนะครับ การใช้ภาษาไทยของนักศึกษา สาขาวิชาภาษาไทยนะครับ และอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการสร้างสื่อสร้างสรรค์นะครับ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อีกด้วยนะครับ
ฉันจะละลายแล้ว ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้ โอ้
เยอะนะคะ
จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้ Ooh, baby ก็ชอบที่เป็นแบบเธอ
สื่อสร้างสรรค์หนึ่งถือว่าตรงประเด็นมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของฝึกการคิดวิเคราะห์ แล้วก็การเชื่อมโยง การให้ความ การให้เหตุผล ซึ่งพอดูแล้วจะเห็นว่าเด็กจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เป็นอย่างดีในรายวิชา แล้วก็ขอบคุณ ทีมคณะวิทยากรค่ะ ที่มาให้แนวคิด ซึ่งที่ผ่านๆมาส่วนใหญ่นักศึกษาจะเป็นสื่อทำมือสื่อคอมพิวเตอร์อะไรประมาณนี้ แต่วันนี้ได้เห็นการเชื่อมโยงที่หลากหลาย ไปสู่การพัฒนาภาษาไทยที่เป็นเข้าสู่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ต่อไปค่ะ
เธอให้รู้ไว้ว่าเธอมีความพิเศษที่อยู่บนความธรรมดาไม่ว่าจะเป็นแววตารอยยิ้มหรือเสียงหัวเราะเธอไม่เคยเหมือนใครเป็นแบบของเธอโดยเฉพาะคนอื่นจะเป็นยังไงฉันเองก็ไม่รู้ที่รู้คือฉันรักเธอ เพราะ ชอบแบบนี้